มีอะไรเสียว
เดี๋ยว ทำไมถามแปลกๆเนี่ย
บูมลองหอมไหม
บูมกลัวเข็ม
เฮ้ยรู้ใจซะด้วย
เฮียมาแล้วมาแล้ว
มันดีใจอ่ะ
ดีใจดีใจเราจะชนะ
นี่เป็นการเจาะที่ดีนะคือเราจะเช็คเลือดเพื่อนจริง
ไม่เขาให้ซื้อขายได้
ๆก็คือบอกเลยฮะ
แล้วไอ้บูมจะกระจี้
มันก็เป็นทุกคนไง
มัน
งงเงี้ยงงเงี้ย
เวลาเธอทักทายเวลาที่เธอเล่าให้ฟังว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม